สวัสดีวันนี้มา ถ่ายคลิปข้างนอกให้แล อีมาแลซากุระไม่ออกที่ ออกแต่ดอก อ่อนๆอยู่เลย อาทิตย์หน้าคอยถ่ายให้แลคลิปซากุระ ตรงนี้เขาเรียกโกกุระคิตาคุ